สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาแกงไก่ใส่ดอกแคเนาะค่ะ พี่น้องไก่หนูก็สับไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักอีตูกับใบหอมนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็คือกระเทียมหอมแดงตะไคร้คือเก่าค่ะ พี่น้องพริกแห้งค่ะโขลกไว้ละเอียดอ่ะนี่ก็คือพริกโดดใส่ค่ะ พี่น้องเพราะหนูกินเผ็ดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือดอกแคหนูตัดตะขวนออกนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่กลางมันนะคะหนูบ่ได้เอาออกค่ะ เพราะว่าหนูต้องการให้มันขมนิดๆค่ะ พี่น้องแซ่บนะคะ อันนี้ก็คือมักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดบ่มักขมคือหนูเนาะค่ะให้เอาตรงนี้ออกด้วยค่ะ พี่น้องเกสรออกก็สิแซ่บอีกแบบนึงเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ พี่น้องเอาละจ้ะเพื่อมาเป็นการเสียเวลาค่ะเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า คือเก่าค่ะพริกลงไปคั่วเลยค่ะ พี่น้อง <coughs> ฉุนอีหลีเลยค่ะ พอคั่วพริกเริ่มหอมแล้วค่ะ พี่น้องก็จะใส่ไก่ลงไป เปิดไฟแห้งเลยค่ะแล้วรวนไก่ให้สุกค่ะนี่คือเคล็ดลับการเฮ็ดกับข้าวของหนูนะคะ พี่น้องบ่ว่าคลิปใดบ่ว่าเมนูใดค่ะ เป็นอาหารอีสานค่ะ พี่น้อง หนูสิคั่วพริกก่อนแล้วก็รวนไก่ให้หอมค่ะ ให้พอสุกค่ะ พี่น้องค่อยใส่อย่างอื่นเนาะค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าพอไก่มันเริ่มสุกเริ่มบ่มีเลือดบ่มีหยังสิค่ะ พี่น้องมันก็สิบ่คาวเวลาเราเฮ็ดนะคะ นี่ค่ะเฮาก็ผัดไก่ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่าจะเริ่มสุกเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับสุกดีกินได้เนาะค่ะเอาแค่สะดุ้งไฟบ่ให้มีน้ำเลือดน้ำนองออกน้ำเลือด บ่ให้มีน้ำเลือดออกมาก็พอค่ะพี่น้อง แค่น้ำนองอะบ่แม่นละค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นกับข้าวละค่ะ เว้าหยังก็เว้าลงเว้าเลยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นคนจั่งซี้ค่ะ เป็นคลิปบ้านๆเด้อค่ะ พี่น้องบ่ได้ตัดต่อเลยจ้ะเว้าอันใดก็ลงอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าเว้าผิดเว้าถูกหรือเว้าบ่ถูกหูก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ เอาละค่ะพอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องเราเติมน้ำลงไป หอมค่ะพี่น้องหอมหวนๆเลยน้ำนี่เขาเติมแล้วแต่เฮาเลยค่ะพี่น้องจะเอาเป็นแกงข้าวคลุกคลิกหรือเอาเป็นแกงสดน้ำค่ะก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ เอาละจ้ะรอน้ำเดือดจะข้าวนึงค่ะ เอาละค่ะพอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องเขาก็ค่อยสอนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะ ฟอง อากาศฟองไขมันเนาะค่ะพี่น้องสอดออกน้ำห้องใสใสค่ะ เป็นตะสดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่พริกโดดลงไป แล้วก็ตามด้วยดอกแคค่ะ พี่น้องหอมหวนหวนค่ะแบบนี้ค่ะพี่น้องแซ่บเพราะว่ามันจะมีขมอำล่ำหน่อยๆนะคะพี่น้องเพราะว่าดอกแค หนูบ่ได้เอาเกสรออกค่ะนี่ค่ะหนูบ่ได้เอาเกสรเอาจะสีออกค่ะมันก็จะมีความขมนิดๆค่ะแซ่บสำหรับหนูนะคะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องคนไหนบ่มักขมค่ะก็บ่ต้องใส่คือหนูนะคะพี่น้อง เอาละค่ะทีนี้เราก็จะทำการปรุง ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยชูรสนิดหน่อยค่ะ พี่น้องเห็นบอกหนูใส่แขนข้างขวามันก็จะกรีดแน่ ก็สิแนม บ่เห็นการปรุงของหนูนะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะเพราะว่าข้าวแกงอีสานนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย เอาละค่ะอย่างละนิดละหน่อย หนูอาจจะเบยตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งนะคะพี่น้องให้เบิ่งจะสีเลยนะคะ พอแล้วแล้วก็ปิดไฟเบิ่งในกระทะจะสีละค่ะพี่น้องมันก็จะเห็นชัดเจนเห็นลายน้ำค่ะพี่น้องแล้วก็วิธีการปรุงนะคะแต่ปรุงให้ถูกปากเจ้าของค่ะบ่บ่จำเป็นต้องเอาแบบคือหนูก็ได้ค่ะผู้ใดบ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่ค่ะใส่ผงปรุงรสใส่น้ำปลาใส่ชูรสใส่เกลือลงไปก็แซ่บคือกันค่ะเพราะว่าความเด็ดของแกงเมนูนี้อยู่ที่ผักอีตูค่ะพี่น้องหรือว่าใบแมงลักค่ะมันจะซอยให้เฮ็ดให้กับข้าวเฮานี้มีกลิ่นหอมหรือว่าผู้ใดบ่กินปลาร้าก็เอากะปิใส่ลงไปแทนค่ะพี่น้องแต่ว่า รับรองนะคะใส่ปลาร้านี่ละแซ่บสุดปลาร้าเฮาต้มสุกจังซี่ลงไปต้มจังซี่บ่มีปัญหาค่ะ ส่วนดอกแคค่ะผู้ใดมักสุกมักสุกหน่อยเอาตามใจปากเจ้าของค่ะถ้าเอาพอกรุบกรุบกรอบกรอบซ้ำนี่ก็พอดีค่ะแต่ว่ามันออก มันจะออกขมๆเฟื่อนๆนะคะพี่น้องให้ซ้ำนี่นะคะแต่ว่าให้จะเอาแบบมีรสขมอย่างเดียวบ่มีรสเฟื่อนต้องเอาอีกจักสิบนาทีหรือห้านาทีปิดไฟใส่ผักอีตูกินได้ค่ะ กลับมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องกลับมาจากเฝ้าเจ้านายที่โรงพยาบาลแล้วค่ะนี่ค่ะเลยแต่มีคลิปอาหารลงให้เบิ่งนะคะพี่น้องช่วงที่ไปเฝ้าเพิ่นนั่นก็บ่ได้เฮ็ดอาหารค่ะก็จะมีคลิปกินแหน่กินง่ายๆกินข้าวราดแกงกินมาม่ากินอีหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องให้พ่อพี่น้องได้หายคิดถึงได้เห็นหน้าเห็นค่าตากันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าหลังจากกลับมานี่แหละค่ะก็จะเริ่มลงคลิปอาหารแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าสิเฮ็ดกับข้าวแล้วค่ะ ขออนุญาตชิมค่ะ อืมโอเค พอใส่ น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง ใส่ตอนลงไปนะ เอาละค่ะพี่น้องที่นี่สุดท้ายค่ะ ผักอีตู ผักอีตูกับใบหอมใส่ลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะปิดไฟกินได้เนาะค่ะพี่น้องหนูบ่ได้เอาไปให้เบิ่งเนาะค่ะบ่ได้ใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าอาจจะเฮ็ดแบบว่า ลวกๆบานๆให้พี่น้องก็สบายสันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าใส่ในกระทะหนูว่ามันงามมันเห็นเบิดดีค่ะพี่น้องก็เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะนี่แหละค่ะคือแกงดอกแคใส่ไก่สไตล์หนูสไตล์บ้านๆเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จนแต่แต่สามปีที่แล้วจนฮอดมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องที่เป็นหมู่เป็นพวกเว้าน่วหัวม่วนกันเนาะค่ะก็ขอบคุณอีหลีอีหลอค่ะซุมื้อนี้หนูก็มาฮอดจะคิดว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้รุ่นน้องๆที่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องสู้เด้อค่ะ เฮ็ด YouTube ค่ะพี่น้องใช้ความอดทนค่ะเฮาอดทนอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องลงคลิปทุกมื้ออดทน เฮาก็สิมีมื้อนี้คือหนูนี่ค่ะหนูอดทนมาสามปีค่ะหนูบ่แม่นคนดังหนูบ่มีผู้ใดมาซอยอยู่ค่ะแต่หนูเฮ็ดด้วยตัวของหนูเอง สามปีผ่านมานี่หนูประสบผลสำเร็จแล้วค่ะพี่น้อง ก็อยากให้รุ่นน้องรุ่นเอื้อยๆหรือว่าทุกคนที่กำลังลงมือเฮ็ดอย่าท้อลงเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาก็มีวันของเฮาเองค่ะพี่น้องนะคะเอาล่ะค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมไปค่ะหนูขออนุญาตไปกินข้าวกับแกง ดอกแคใส่ไก่ก่อนค่ะแซ่บๆจ้า